คนที่ไม่กินหมูบนโลกใบนี้ไม่ใช่แค่มุสลิมอย่างเดียว
ใช่
ยิวก็ไม่กิน มุสลิมไม่กิน กินมังสวิรัติเขาก็ไม่กินอะไรที่มันเป็นจากสัตว์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งในสามของคนในโลก หรืออาจจะกว่าด้วยซ้ำเนี่ยประชากรโลกเนี่ยไม่สามารถกินหมูได้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาผลิตยาผลิตอะไรเนี่ยเขาสามารถขายได้แค่สองในสามแต่ถ้าเขาทำให้มันฮาลาลเนี่ยเขาเขาเขาขายได้คนทั้งโลก
อัสสลามุอะลัยกุมนะคะทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ GIVE SKILL by HSC โดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายการที่จะชวนเพื่อนๆ เข้ามาเพิ่ม skill กับความรู้วิทยาศาสตร์ฮาลาลและสุขภาพค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่หมอเหมือนเดิมเลยค่ะ
เอาเลยกลมครับ เจอกันอีกแล้ววันนี้
ใช่เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเจลาติน เจลาตินคืออะไรคะ ทำไมถึงเขาบอกว่าไม่ฮาลาลคะ
เจลาตินเนาะเจลาตินเดี๋ยวส่วนเดียวนี้ก็ใช้ในการประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่เอ่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเครื่องสำอางเยอะเหมือนกัน มันคือส่วนประกอบของสัตว์อะเนาะที่มันเป็นคอลลาเจนหรือว่ามันเป็นเป็นไฟเบอร์ของสัตว์อะที่มันเหมือนวุ้นอะถ้าเราดูตรงบริเวณกระดูกมันจะมีแบบนิ่มๆๆๆๆอะไรเงี้ยหรือว่าในสัตว์ที่บริเวณไขมันมันจะมีอะไรที่นิ่มๆเหมือนเหมือนวุ้นอะนั่นแหละคือเจลาตินเขาสกัดมาจากตรงนั้นแหละมันเป็นคอลลาเจนที่มันสกัดออกมา ส่วนพวกนี้หน้าที่มันส่วนใหญ่เนี่ยมันเอาไว้แบบเอาไว้คงสภาพอย่างเช่นเหมือนที่เราทำวุ้นน่ะจากที่มันเป็นน้ำเร็วๆใช่ไหมอยากให้มันคงสภาพก็ใส่อันนี้เข้าไปมันก็จะคงสภาพอย่างเช่นน้ำหวานใช่ไหมใส่เข้าไปมันก็คงสภาพเป็นเป็นแท่งลักษณะแบบนั้น
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันอย่างเช่นเครื่องสำอางต้องการให้มันคงสภาพเป็นแบบนั้นน่ะก็ต้องใส่เจลาตินเข้าไปคงสภาพแต่ไม่ใช่แข็งแต่แบบมันต้องนิ่มๆอย่างแบบอ่า
นิ่มๆเหมือนวุ้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อย่างนั้นอ่ะมันก็ต้องใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นในผลิตภัณฑ์ต่างๆผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์เอ่ยเครื่องสำอางอาหารก็เยอะมากตรงนี้นอกจากนี้แล้วเจลาตินก็มีหน้าที่เป็น emulsifier หรือเป็นตัวกลางในการผสมระหว่างน้ำมันกับน้ำก็ต้องใช้เจลาตินนี่แหละอาหารบางตัวหรือยาบางตัวก็ใช้เจลาตินเนี่ยก็เป็น emulsifier เพื่อเป็นเป็นตัวกลางในการผสมระหว่างน้ำกับน้ำมันเพราะปกติเนี่ยน้ำมันกับน้ำมันจะไม่ผสมกันนะครับก็ใช้เจลาตินนะครับในการที่จะเป็น emulsifier ในการที่จะผสมน้ำกับน้ำมันให้มันเข้ากันนะครับต่อไปก็เจลาตินก็มีหน้าที่ในการทำให้อาหารเนี่ยมันข้นหนืดขึ้นก็ได้เหมือนกันหน้าที่อย่างหนึ่งของเจลาตินก็คือเป็นกาวในขนมหวานทำเป็นขนมหวานแล้วเราจะตกแต่งให้มันสวยงามแล้วสามารถที่จะใช้เจลาตินในในการที่จะเป็นกาวในการตกแต่งของขนมหวานได้ต่อไปก็คือเป็นสารในการทำให้เกิดฟองปกติเนี่ยเราก็จะใช้ไข่ขาวใช่ไหมในการที่จะตีฟองอะไรขึ้นมานะครับแต่ว่าบางอย่างก็ใช้เจลาตินในการที่จะตีฟองขึ้นมาด้วยอย่างเช่นมัสเมลโล่อะไรพวกนี้นะครับในยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอัดเม็ดขึ้นมานะครับเป็นการฟอร์มตัวอัดเม็ดขึ้นมาของยาอมอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นการหุ้ม เปลือกนอกของยานะครับก็พวกนี้ก็ใช้เจลาตินเหมือนกันในการที่จะทำหน้าที่ในส่วนพวกนี้ครับแล้วเจลาตินมันก็มีแบบฮาลาลและไม่ฮาลาลด้วย
ใช่
ก็มันมีทั้งสองแบบอะไรทั้งฮาลาลและไม่ฮาลาล
ความแตกต่างของฮาลาลกับไม่ฮาลาลแบบไหนอะคะ
คือเจลาตินหลักๆมันก็แบ่งเป็นสองแบบอะเนาะอย่างที่หนึ่งก็คือเจลาตินที่ผลิตมาจากส่วนประกอบของหมูทั้งหมดหรือว่าเป็นคอลลาเจนของหมูอันนี้คือฮารอมอยู่แล้วอันนี้ทำไมเขาถึงนิยมใช้จากหมูเพราะราคามันถูกโรงเชือดสัตว์เนี่ยหมูค่อนข้างที่จะเชือดทุกวันซึ่งแล้วมันก็ปริมาณมันก็เยอะมากด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยราคาถูกเขาก็เลยนิยมเอามาใช้กันซึ่งอันนี้ไม่ฮาลาล
อ๋อ
อันนี้เรากินไม่ได้
แล้วเจลาตินที่ฮาลาลเหรอคะ
เจลาตินที่ฮาลาลโดยส่วนใหญ่เอามาจากสัตว์ที่เรากินได้อย่างเช่นวัวแพะปลาหรือว่าจากกระดูกซึ่งผ่านการเชือดผ่านการอะไรเรียบร้อยเนื้อมันก็กินได้อะไรเงี้ยแล้วเจลาตินของมันเราก็กินได้เหมือนกันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละ
ที่หนูคิดว่าเจลาตินมีแค่เนื้อหมูอย่างเดียวอะ
ใช่ใช่เพราะเพราะว่ามันปริมาณเยอะมากแล้วมันราคาถูกเขาก็เลยนิยมเอามาใช้แต่จริงๆมันมีเจลาตินที่ฮาลาลด้วยบางทีเราเห็นในฉลากใช่ไหมเขียนว่าเจลาตินแต่บอกมีตราฮาลาลเฮ้ยเขาก็จะเถียงกันว่าจะฮาลาลได้ไงมีเจลาติน
ใช่
ก็มันเป็นเจลาตินที่ฮาลาลไง
ใช่ใช่
เออแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ไม่นิยมเอามาใช้เพราะมันราคาแพงสมมติว่าจะจะได้เจลาตินประมาณสักหนึ่งฝ่ามืออย่างเงี้ยอาจจะใช้หมูแค่ตัวเดียวแต่อาจจะต้องใช้ปลาสักยี่สิบตัวอย่างเงี้ยกว่าจะได้ซึ่งมันแพงกว่าหรือต้องต้องใช้ของวัวสัก
อืม
สามสี่ ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแพงกว่าแต่ว่าในอุตสาหกรรมที่มันเป็นอุตสาหกรรมฮาลาลเนี่ยก็ใช้เจลาตินได้แต่เขาจะใช้เจลาตินพวกนี้
อ๋อ
ซึ่งมันหายากกว่าและมันแพงกว่าเขาก็เลยไม่นิยมเอามาใช้ที่แบบอุตสาหกรรมทั่วไปก็ไม่เอามาใช้แต่ว่าอุตสาหกรรมฮาลาลเขาจะเอามาใช้ถึงแม้ว่ามันจะแพงหรือว่าหายากกว่าก็ต้องใช้เพราะต้องการให้มันฮาลาลเพราะหลายๆอาหารหลายๆอย่างมันต้องต้องการการคงสภาพยาหลายๆอย่างต้องต้องการการคงสภาพเครื่องสำอางหลายๆอย่างต้องการการคงสภาพเพราะฉะนั้นเวลาการทำให้มันคงสภาพเนี่ยมันต้องใช้เจลาติน
ค่ะ ที่รู้ๆก็คือส่วนมากแล้วเจอแต่แบบที่ไม่มีฮาลาล
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ที่ไม่ใช่จากหมูละเพราะอะไรที่ก็ต้องทำแบบนี้เพราะคนที่ไม่กินหมูบนโลกใบนี้ไม่ใช่แค่มุสลิมอย่างเดียว
ใช่
ยิวก็ไม่กินมุสลิมไม่กินกินมังสวิรัติเขาก็ไม่กินอะไรที่มันเป็นจากสัตว์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งในสามของคนในโลกหรืออาจจะกว่าด้วยซ้ำเนี่ยประชากรโลกเนี่ยไม่สามารถกินหมูได้เพราะฉะนั้นเวลาเขาผลิตยาผลิตอะไรเนี่ยเขาสามารถขายได้แค่สองในสามแต่ถ้าเขาทำให้มันฮาลาลเนี่ยเขาเขาเขาขายได้คนทั้งโลกเพราะฉะนั้นเราจะสบายใจได้
เพื่อนๆรู้แล้วกันใช่ไหมว่าเจลาตินเนี่ยมันมีทั้งฮาลาลแล้วก็ไม่ฮาลาลทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะถ้าสมมติว่าไปร้านขายของของกินหรือเครื่องสำอางอย่างเงี้ยถ้าเขียนว่าเจลาตินแต่มันมีฮาลาลไม่เป็นไรอันนั้นเราสบายใจแต่ถ้าไม่มีฮาลาลล่ะคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีคือถ้ามันเป็นเจลาตินแล้วมันมีฮาลาลโอเคไม่ต้องแปลกใจนะว่าเฮ้ยทำไมมีเจลาตินแล้วมีฮาลาลเจลาตินมันมีแบบฮาลาลด้วยนะอันนี้อะไรเราต้องเข้าใจเนาะ
อ๋อค่ะ
แต่คราวนี้มันมีเจลาตินเฉยๆใช่ไหมแล้วเราไม่มีฮาลาลอาจจะมีเป็นเครื่องสำอางจากต่างประเทศเป็นยาไม่มีฮาลาลเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องทำถ้าคุณจะขายคนทั่วโลกอย่างเงี้ยกว่าหนึ่งในสามของประชากรโลกเนี่ยไม่สามารถกินหมูได้ฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องบอกที่มาที่ไปให้ชัดเจนว่าไอ้เจลาตินเนี่ยมันมาจากหมูหรือมันเป็นเจลาตินที่มาจากวัวจากอะไรจากปลาจากสาหร่ายจากอะไรเนี่ยก็ต้องบอกมาให้เรียบร้อยในยาก็เหมือนกันในเครื่องสำอางก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
ค่ะถ้าไม่มีก็คือต้องหลีกเลี่ยงใช่ไหมคะ
พยายามหลีกเลี่ยงดีกว่าถ้าเขียนว่าเจลาตินแล้วแบบไม่มีฮาลาลนี่พยายามหลีกเลี่ยงดีกว่าแต่ถ้าเขาเขียนแบบชัดเจนว่าเป็นเจลาตินมาจากไอ้นี่ไอ้นี่ก็ยังโอเคนะส่วนใหญ่ก็ในเครื่องสำอางอ่ะก็จะมีนะเครื่องสำอางแล้วก็ของกินเล่นอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ก็จะมีเหมือนกันวันนี้ก็ต้องระวังนะผมแต่ว่าดีที่สุดคือถ้าค้นหาเครื่องหมายฮาลาลค่อนข้างที่จะมั่นใจพอสมควรผมว่าน่าจะดูฮาลาลดีกว่าในการที่จะเป็นกิน
ใช่ โอเคค่ะ
อะไรต่างๆดีกว่าแต่ถ้าไม่มีฮาลาลก็พยายามหลีกเลี่ยงแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆก็อาจจะต้องสืบหน่อยว่าไอ้เจลาตินที่เราต้องกินต้องใช้สิ่งนั้นอ่ะมันเป็นเจลาตินอะไร
ก็คือเลือกที่มีฮาลาลดีกว่านะ โอเคเข้าใจแล้วค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสมาคมจันเสี้ยวการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับคลิปความรู้ดีๆด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลและสุขภาพ
ครับผมก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยนะครับ GIVE SKILL by HSC ที่จะเผยแพร่ตลอดช่วงรอมฎอนนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเราก็จะมีคลิปลักษณะความรู้ลักษณะฮาลาลสุขภาพแล้วก็วิทยาศาสตร์ลักษณะแบบนี้มาพูดคุยกันให้ท่านผู้ชมได้ได้รับทราบกันนะครับก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอจบรายการ GIVE SKILL by HSC ไปก่อนนะครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เจอกันใหม่ครับ
ค่ะบ๊ายบาย